Seoul Beauty สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Seoul Beauty รายการที่จะนำเคล็ดลับและความสวยความงามแบบสไตล์เกาหลีมาฝากคุณผู้ชมทุกคนค่ะ
Seoul Beauty
แล้ววันนี้นะคะก็อยู่กับเรา สาม คนค่ะ นัทเชลค่ะ
เมมินิเมค่ะ
ฟ้าเดอฟ้าค่ะ
ใช่แล้ว แล้ววันนี้เนี่ยเรา สาม คนนะคะ ก็มีเคล็ดลับความสวยความงาม ที่จะนำมาฝากทุกคนที่ติดตามเราอยู่ ช่วง Beauty Tips เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลย คือช่วงนี้เนี่ยหลาย ๆ คนมีการใช้ชีวิตแบบ new normal เป็นช่วงของโควิดระบาด หลายคนหูต้องปรับตัวกันเยอะมาก แต่มันมีอยู่อย่างหนึ่งคือเราต้องใส่แมสออกจากบ้าน ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใส่กันทุกวันใส่กันตลอดเวลาเลย แต่ว่าสาว ๆ หลาย ๆ คนหนุ่ม ๆ ด้วยแหละ ก็มีปัญหาแบบ เฮ้ยเป็นสิวบ้าง หน้าไม่ใส หน้าหมองบางคนแต่งหน้าใส่แมสตลอด มีเหงื่อมีอะไรอย่างเงี้ย พี่ขอถามน้องฟ้าก่อนเลยดีกว่า เห็นน้องฟ้าแบบหน้าใสสะดุดตามากเลยค่ะคุณผู้ชม อยากจะได้เคล็ดลับจากน้องฟ้าหน่อยว่าแบบดูแลผิวหน้ายังไงในช่วง New Normal แบบนี้เผื่อให้คุณผู้ชมได้ลองทำตามบ้างค่ะ
ค่ะก็วิธีการดูแลรักษาหน้าของฟ้านะคะในช่วง New Normal เนี่ยฟ้าก็จะให้ความสำคัญมากๆเลยค่ะกับความสะอาดนะคะอย่างฟ้าเนี่ยฟ้าจะใช้แมสที่แบบว่าทิ้งเลยอะไรอย่างนี้
อืมแบบใช้แล้วทิ้งเป็นแบบ
ใช่เป็นแบบแมสหน้ากากอนามัยอะค่ะอือฮึหรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบชอบใช้หน้ากากแบบผ้านะคะเราก็ควรที่จะแบบมีหลายๆอันเนาะเพื่อที่จะได้ทำความสะอาดได้ในทุกๆวันนะคะมันก็จะแบบไม่ก่อให้เกิดสิวนั่นเองค่ะ
อื ม พอมันสะอาดมันก็จะไม่มีแบบแบคทีเรียอะไรไม่ชื้นไม่อับชื้นใช่ไหม
ใช่ ใช่ไม่อับชื้นเลือกผ้าแบบผ้าดีๆผ้าโปร่งผ้าไม่อับนะคะ
เดี๋ยวนี้มันมีแบบหลายแบบมากนะ ที่เขาทำมาเฮ้ยเป็นผ้าแบบระบายอากาศดีแห้งเลย
อืม
ใส่ซักปุ๊บแห้งเลยอะไรอย่างนี้
ใช่ ค่ะก็เลือกเป็นแบบนั้นดีกว่าเนาะพี่เมย์ค่ะฟ้าเห็นพี่เมย์แบบว่ามี trick ในการดูแลรักษาผิวเยอะมากๆเลยเพราะว่าพี่เมย์ชอบรีวิวสกินแคร์อะไรแบบนี้ใช่ไหม่คะก็ฟ้าอยากรู้มากเลยค่ะว่าพี่เมย์มีเทคนิคอะไรที่เป็นแบบ
ใช
first step นะคะที่แบบว่าเออห้ามพลาดสาวๆพลาดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เมย์แนะนำฟ้าหน่อย
อืม สำหรับวิธีการดูแลผิวนะคะ ถ้าเป็นแบบสิ่งที่ขาดไม่ได้แล้วอยากให้ทุกคนได้ลองทำนะคะ ก็คือการทำความสะอาดเติมความชุ่มชื้นแล้วก็กันแดดค่ะอย่างที่น้องฟ้าบือกว่าการทำความสะอาดสำคัญมาก
อ ม
คือถ้าอย่างผิวเราไม่สะอาดอะทำยังไงมันก็ไม่ดีค่ะพี่นัทก็คือจะเป็นแบบจะเป็นสิวจะแบบหมองคล้ำเราก็แบบ
ตันอะไรอย่างงี้ใช่
อืม
ใช่ใช่
ไหมคะ
ก็คือเหมือนกับว่าเราต้องเริ่ม step แรกในการ
ใช่
ละเขาเรียกนะทำความสะอาด
ทำความสะอาด
ใช
ก่อน
ก่อน
่
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะแบ่งออกเป็นเช้ากับเย็น ก็คือจะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ อย่างตอนเช้าก็ขึ้นอยู่กับผิวแต่ละคนว่าจะล้างหน้าแค่น้ำเปล่าหรือว่าจะล้างกับ
อืม
อืม
โฟม
ล้างแค่แค่น้ำเปล่าก็ได้เหรอคะ
อ๋อ เออใช่กำลังจะถาม
บางคนบางคนพี่นัทมันก็จะมีว่าแบบเฮ้ยหน้าฉันแบบล้างด้วยน้ำเปล่าก็พอแต่สำหรับเมย์ไม่พอนะสำหรับเมย์ต่อให้ผิวแห้งเมย์ก็ต้อง
อ๋อ
อืม
ล้างด้วยโฟมค่ะ
คือเราจะรู้สึกว่าหน้ามันๆอย่างนั้นปะ
ระหว่างวันมันจะเยิ้มเร็ว
อ๋
อืม
ใช่อันนี้สังเกตเองนะเมย์ก็รู้สึกว่าถ้าวันไหนไม่ละถ้าตอนเช้าอ่ะไม่ล้างหน้าด้วยโฟมอ่ะไม่รอด
อ อื
อืมแต่ว่าอัน
อืม
ม
นี้ก็แล้วแต่
และอันนี้มันเกี่ยวกับว่าแบบสภาพผิวของแต่ละคนด้วยไหมอะคะ
เกี่ยวค่ะแต่ก็อย่างที่บอกว่าขนาดเราผิวแห้งมากอะเรายังต้องล้างด้วยโฟมเลยแล้วคนผิวมันล่ะเพราะว่าตอนก่อนนอนนะคะเราทาทั้งครีมไหนจะโดนฝุ่นถ้าใครมีสัตว์
อืม อืม
อืม
เลี้ยงก็จะมีขนมีอะไรอีกอืม
อ๋อบางทีแบบฝุ่นจากที่นงที่นอนอะไรอย่างเงี้ยเนาะมั่นก็จะแบบเออต้องล้าง
ใช ใช่ ใช่
ใช่ไหมอันนี้จริงๆก็ล้างด้วยน้ำเปล่านะแต่แต่ก็ไม่รู้คือดูไม่
อืม
อืม
ออกว่าจริงๆเราควรล้างด้วยโฟมไหมมันสังเกตยังไงอะ
ไม่ ไม่แต่ของแต่ถ้าของพี่นัทมันไม่ได้ต่างกันอะมันก็ไม่ได้แบบก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตอนเช้าใช่แต่ว่าถ้าอย่างตอนกลางคืนก่อนนอนนะคะจะสำคัญมากๆก็คือ
อืมก็ไม่เป็นไรใช้แบบไหนก็ได้ ต้องล้าง
อยากจะแนะนำให้มีพวกเมคอัพรีมูเวอร์ก่อนในการทำความสะอาดอย่างเช่นแบบโอเคเราอาจจะไม่ได้แต่งหน้าทุกวันแต่ว่าเราทากันแดดทุกวันถูกไหมคะแล้วก็ฝุ่นควันด้วยบางอย่างมันเอาออกไม่แบบโฟมล้างหน้ามันออกไม่หมด
อืม ค่ะ อ๋อ อืมก็ต้องเช็ดก่อนถึงจะไม่ได้แต่งหน้าก็ควรที่จะเช็ด่ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ใช ใช่ค่ะก็แบบ cleansing water อะไรแบบเบาๆก็ได้
อื ม
แล้วค่อยตามด้วยโฟม
step แรกก็ทำความสะอาดแล้วอะไรต่อนะคะ
ใช่ เติมความชุ่มชื้นค่ะ
อ่า
ความชุ่มชื้นสำคัญกับผิวมากๆเลยรู้ไหมคะ เพราะว่าความชุ่มชื้น เป็นองค์ประกอบหนึ่งของผิวเรา พอถ้าผิวของเราขาดความชุ่มชื้นนะคะ ผิวจะสละองค์ประกอบบางอันอื่นอะมาแทนแล้วทำให้เกราะป้องกันผิวเราไม่แข็งแรง
อืมอืม อ
แล้วพออืย่างเงี้ยคือก็จะเป็นสิวเหมือนเดิมวนกลับมาที่สิว
ม
เป็นริ้วรอย เป็นความหมองคล้ำอะไรแบบปัญหาผิวเยอะมาก
เป็นจุดกำเนิดของ
ใช่
อืม
ปัญหาจุด
ทุก
ใช่
เริ่มต้นใช่ไหม
อย่าง
ใช่จริงๆมันเป็น
คะ
basic ที่หลายคนมองข้าม
อย่างนี้แบบคนที่เป็นแบบเหมือนหน้าแห้งก็เลยจะมีปัญหาเยอะกว่าคนอื่นหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ จะมีปัญหาเรื่องแบบริ้วรอย รอยสิวจุดด่างดำหายช้า
หน้าเด็ก
ใช่ค่ะ
อืมก็เติมความชุ่มชื้นเข้าไป
ใช่
แล้ว step ต่อไปอะค่ะ
step ต่อไปคือการกันแดดค่ะ ทากันแดดแต่ว่าหลายคนหลายคนทากันแดดทาทุกวันทาทุกเช้า
อืม
แต่ว่าจะทาไม่ได้ปริมาณ คือทุกคนแบบจะซื้อกันแดดแพงแล้วทาน้อยๆอะ
อ๋
เออ
อ
หรอ
แล้วก็แบบ
หรอ
อ๋อมันมีมันมีมันมีคนมาปรึกษา
จริงเหรอ เป็นไหมเป็นหรือเปล่าไม่
ไม่เป็น
ทาเท่าไหร่ทาเท่าไหร่
เป็นนะ
ไม่เป็นไรก็
เวลาทา
คือทาก็แต้ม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 ไปเลย
เราก็เออเราก็แต้มเนาะ
แล้วเวลา คือเวลาทากันแดดค่ะตอนที่กะปริมาณคือเอาที่เราไหวแต่ว่าให้เราใช้ได้ปริมาณเนี้ยทุกเช้าก็คือสองข้อนิ้วชี้พูน
เขาอาจจะซื้อแพง เออ โอ
อืม้เยอะอยู่นะ
ๆเยอ
เราใช้
ขนาด
ะ
ไม่ถึง
นั้นเลยเหรออย่างนี้ก็ต้องเลือกแบบที่แบบบางเบาหน่อยอะไรอย่างนี้ไหม
เยอะ อันนี้คือเลือกตามสภาพผิวเราได้เลยค่ะ
โอ้ยเยอะนะเนี่ย
อืมเยอะ
เยอะเยอะอันนี้คือคุณหมอแพทย์
เนี่ยทำไม่ถึง
อันนี้ข้อเดียวด้วยพี่นะ
ผิวหนังบอก
ไอ้
แพทย์ผิวหนังบอก
อะไรนะสองข้อเลยเห
สองข้อ
สองข้อ
รอ
สองข้อ
นิ้วชี้หน้าและลำคอ
เดี๋ยวต้องไปลองดูว่าจะมันหรือเปล่าหนูไม่ไม่ใช้เยอะขนาดนั้น
เออก็เลือกต้องเลือกเนื้อแบบที่เราชอบ
อื
ทาได้ค่ะ
มมีแบบเนื้อแบบไหนแนะนำไหมสำหรับสภาพผิวคนไทยก็ได้อะ
คืออย่างเมย์ก็จะแนะนำเป็นพวกเนื้อแบบพวก watery พวกเนื้อเจลเนื้ออะไรที่แบบ essence ที่มันแบบ
ไม่อุดตันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่แบบแล้วก็แบบไม่มีสีค่ะก็จะแบบทาได้เยอะ
อืมอ๋อแล้วแบบสีขาวล่ะ
สีค่ะก็แล้วแต่คนว่าจะชอบแบบให้มันขาวแบบไหนแต่อย่างเมย์
ก็ได้ใช่ไหม ก็จะโกลโกลไป
ใช่ใช่แต่อย่างเมย์ก็จะแบบไม่ชอบให้มันมีสีจะได้ทาแบบเยอะๆอ่าค่ะ
อืมบางคนแต่งหน้าสีก็จะได้ไม่เพี้ยนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเอออัน
ใช่ ค่ะ แล้วอย่างพี่นัทล่ะคะมีเคล็ดลับยังไงบ้างทำไมแบบยังดูเด็กอยู่เลย
ก็คือว่า <laughs> ติดตามดูใช่ไหมจริงๆก็ก็คล้ายๆกันกับน้องเมย์ใน step แรกเหมือนกันก็คือทำความสะอาดอันนี้ก็จะใส่ใจเรื่องความสะอาดเพราะว่าเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับความสวยความงามพิธีกรอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่าเราต้องล้างหน้าให้สะอาดเพราะถ้าเราล้างไม่สะอาดสิวบุกแน่นอนใช่ไหมคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการทำความสะอาดที่จะต้องทำความสะอาดอย่างตั้งใจอ่ะไม่ใช่แบบล้างไปลวกๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆอันนี้ไม่ได้ตอบแบบดารานะแต่ว่าต้องดื่มจริงๆเพราะอะไรความชุ่มชื้นนี่เห็นไหมคะใช่เราต้องดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอก็เอาตามที่ทุกคนสามารถทำได้แต่ว่านอกเหนือจากนั้นน่ะก็คือการเลือกเครื่องสำอาง
อืม ค่ะ อืม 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 ความชุ่มชื้น อืม ค่ะ
ที่มันไม่หนักหน้า
อืม
มีตัวบำรุงอยู่ในนั้นเดี๋ยวนี้มันมีให้เลือกเยอะมากเลยน้องฟ้าก็ก็เห็นใช่ไหมคะแบบเอ้ยอันนี้เป็นรองพื้นผสม
จริงค่ะ
essence อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยบำรุงแล้วพอมันไม่หนักหน้าเวลาที่เราแต่งไปเราอยู่ทั้งวันอย่างเงี้ยอย่างคนที่แต่งหน้าไปทำงานอะไรเงี้ย
อ่า อืม ไม่อุดตัน
มันก็จะไม่อุดตันแล้วมันก็จะเป็นริ้วรอยช้า
อืม
เพราะริ้วรอยมันเป็นตัวบ่งบอกอายุของคุณผู้ชมใช่ไหมคะ
อืม หลอกไม่ได้
เออใช่เราโกหกไม่ได้ทาครีมที่ลำคอด้วยบำรุงผิวมือ
อืม อ่า โอเค
อันนี้เนี่ยก็จะทำให้คุณดูเด็กลง
อ
และถ้าเกิดืว่าอันไหนที่ช่วยไม่ได้แล้วจริงๆนะคะก็แนะนำให้ไปที่เกาหลีค่ะ
ม เกาหลี
ศัลยกรรมเลย
โอ้
<laughs> เอานี่เดี๋ยวนี้มันเป็นแบบสิ่งที่
อ่า
พี่นัทเคยมีประสบการณ์ไหมคะ
อยากให้พี่ต้องบรรยายเลยค่ะ
อุ้ยนี่สวยธรรมชาตินะ
ธรรมชาติที่คุณหมอสร้างสรรค์ค่ะไม่ก็คือเราแก้ไขในจุดที่มันแบบ
อืม
อาจจะบกพร่องนิดนึงอาจจะแบบเฮ้ยอันนี้ยังไม่ balance หรือว่า
ให้เป็นเราในแบบที่ดีขึ้น
ใช่พี่ทำศัลยกรรมจริงแต่เน้นเรื่องของความธรรมชาติมันก็เลยทำให้เราดูแบบอ่ะเด็กลงเพราะเราทำแล้วเราก็ต้องอยากดูดีขึ้นถูกไหม
อืม อืม
อันเนี้ยใครที่สามารถเราไม่ได้บอกว่าเอ้ยมันเป็นทางที่ดีที่สุดแต่ว่าถ้าคุณสามารถคุณก็ไปทำอืมแค่นั้นนี่ก็เป็นทริคง่ายๆนะคะง่ายมาก
ง่ายมาก
ง่าย
<laughs> ช่วงนี้ยังไปไม่ได้โควิดก็ก็บำรุงผิวหน้าไปก่อนนะคะเออเน้น skincare ไปก่อนนะคะอาจจะโบทงโบท็อกบ้างอะไรอย่างนี้ก็จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยได้แบบเออมีความสวยในแบบของตัวเองนะคะซึ่งวันนี้เนี่ย
เน้น skincare เน้น makeup กันไปก่อน
Seoul Beauty ของเราก็นำเคล็ดลับง่ายๆมาฝากนะคะจากเราทั้งสามคนค่ะแต่ว่าช่วงหน้าค่ะความสนุกในรายการของเรายังมีรออยู่นะคะติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ Seoul Beauty ช่วง Beauty Unboxing สำหรับช่วงนี้นะคะเราก็มีเกมสนุกๆค่ะมาเล่นกันซึ่งเกมนี้เนี่ยเราจะหาผู้ชนะนะคะเพื่อที่จะมาเปิดกล่อง Unboxing มีความลับความสวยความงามมาฝากคุณผู้ชมค่ะกติกาเกมนี้นะคะนั่นก็คือเป็นเกมสามพยางค์กติกาก็คือเราอ่ะจะต้องพูดคำที่ขึ้นมาที่หน้าจอซึ่งพูดยังไงก็ได้ให้ไม่ซ้ำกันนะคะอย่างเช่นแบบยกตัวอย่างนะช่างแต่งหน้า
อืม
สามคนเราฟ้าแล้วก็เมย์เนี่ยต้องพูดช่างแต่งหน้าโดยที่ไม่ซ้ำกัน ถ้าเกิดว่าใครซ้ำกันเนี่ยก็จะไม่ได้คะแนนทั้งสองคนอืมง่ายมากเกมนี้นะคะ เดี๋ยวเราเล่นกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าใครจะเป็นคนชนะ แล้วก็ได้เปิด unboxing ก่อนค่ะ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ห้า สี่ สาม สอง
เนอ
เริ่ม คือใจตรงกันมากอ่ะคุณผู้ชม
กลัวกลัวไงกลัวคนเล่นคำแรก
อันนี้เป็นแบบ อันนี้เป็นแบบเริ่ม เริ่มต้น
อ่า
โอเค
เริ่มต้น
เริ่ม
โอเค
test test อ่ะเอาไปดูคำจริง ไปดูคำจริงค่ะ
แต่ง
แปรง
แปรง
ใครใครใครซ้ำใครอันนี้พูด
ซ้ำใช่ไหม เอาซ้ำใช่ไหม
เราสาม
แต่ง
เอาเราซ้ำอันนี้ได้
อ่า
อันนี้ได้
อ่ะจริงเหรอได้หนึ่ง
โอเค
เออ
คะแนนโอเค
เอออ่ะคำต่อไปค่ะคำต่อไป
ซิล
ซิล
คอน
หู
เย่
ย
ดีใจ
ทำไมใจเราตรงกันอีกแล้ว ฉันจะชนกับทุกคนเลยใช่ไหม
ระ
มาส
ร่า
หุยโอ้ยดูใจ
ฉันจะเป็นคนที่ไม่ได้คะแนนนะคะ
ต้องชนะแน่นอน ไอ
แชร์อันนี้เราได้ทั้งสองคนบ้าง
ใช่ค่ะ
คำต่อไปค่ะ
ครีม
บอ
ครีม พูดช้ากว่าคำต่อไปค่ะ
ตา
ตา
ตอง เฮ้ย อันนี้ได้ ได้ปะ
ดีใจด้วยนะพี่นัท
พี่นัดได้พี่นัดได้
ได้ปะ
พี่นัทไม่เคยได้คนเดียว
พี่นัดได้
เอ้ย
เลย
ออย
ซิ่งนี่พูดว่าอะไร
ซิ่งเหมือนกันค่ะ
สิ่ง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 
เราไม่ได้คะแนนนะคะพี่นัท
ล้าง
ล้างอันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้
ไม่
ไม่ได้
นี่ว่าล้างนี่ว่าเราไม่ได้
เอาเหรอ
ใช่
เออใช่ฟ้าได้คนเดียวนะคะ
ฉันฟังไม่ออก
ชั่น
สั้น
โอ้ย
ฟ้าได้อีกแล้ว
น้
น้ำเอา
ครีม
ำใจตรงกับพี่นัทบ่อยใจตรงกันบ่อยมากเลยอะเตอร์
เธอมันยากมากเลยอ่ะ
เขาใจด้วยนะคะ
ที่ไม่ได้สักคน
ใจตรงกัน
หนึ่งสองสามที่
แท็ก
คอนฟ้าได้ค่ะ
ผิว
อิว
อิม
ไม่ได้ค่ะ
เราพูดผิวเหมือนกันใช่ไหมคะ
ผิวใช่
ใช่
โอเค
เออ
ย
เล็บ
ยา
าเอาอีกแล้วพี่นายพี่นัทเลือกคำอื่นสิ
เอา
ผม
ม้วนโอ้ยนี่ได้สามคนเลย
ได้ทุกคน
ได
ผม
เราก็คิดว่าเขาน่าจะเลือกต่อ
เปลี่ยนน่าจะเปลี่ยนใช่
ฟ้าได้
แน่ๆ
ไหมอะไรอย่างงี้บรัช
ชั่น
สั้น
นี่เราอุตส่าห์เลือกคำที่แบบว่าไทย
แดด
ครีม
ๆไป
เจน
ปลา
อันนี้ได้ทั้งสามคน
ได้คนละอัน
ปิดคำสุดท้ายได้อย่างสวยงามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปคะแนนกันดีกว่าว่าใครได้คะแนนเยอะที่สุด แต่ไม่น่าจะใช่นัทแน่ๆนะคะ เพราะว่าพูดเอาแต่อย่างนี้ก็ต้องมีสองคนที่ได้คะแนนน้อยถูกปะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวเรามาดูนะคะ
ใช่
ผลสรุปคะแนนออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครเป็นคนที่ได้คะแนนเยอะที่สุด
ฟ้าแน่นอน
นัดได้ไป สี่ คะแนนค่ะ เมย์ได้ไป เก้า คะแนนค่ะ โอ้เยอะมาก แล้วของฟ้าได้ไปสิบสอง
โอ
คะแนน
้
บอกแล้วว่าเกมนี้ฟ้าชนะแน่นอน
อันนี้เป็นผู้ชนะไปนะคะ ก็จะได้เลือกเปิดกล่อง unboxing นะคะ น้องฟ้า ผู้ชนะของเรานะคะ เลือกกล่องไหนดีคะ
อืมฟ้าเอากล่องหน้าแล้วกันค่ะ
ผู้ชนะนะคะ
อ
อืม
ก็จะเลือกกล่องที่อยู่หืน้าสุดนะคะ
ม
ใช่
น้องเมย์ค่ะ
เมย์ขอใหญ่สุดค่ะ อันนี้เลย
ชอบของใหญ่
โอเคค่ะสำหรับนั้นนะคะก็ไม่มีสิทธิ์เลือกนะคะ ก็ได้เป็นกล่องนี้นะคะ คนแพ้ก็ต้องเลือกกล่องนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในนี้นะคะ ของเราแต่ละคนเนี่ยจะได้อะไรกันบ้
แอบดูของคนอื่น
โอ
างอู้
กัน
้น่ารักจัง
นี
นี่เลยค่
นี่ทุกค
่
ะ
น
อุ้ยเราได้อันนี้ค่ะ ดูสิสวยมาก
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
ไม่ใช่ค่ะพี่
ใช่ค่ะของฟ้าได้อะไรคะ
อันนี้นะคะเป็น โซโลนิโคมาเดก้าครีมค่ะ
อืมของน้องเมย์ล่ะ
ของเมย์นะคะ อันนี้เป็น Solonico Return to Nature Snail Hydration Premium Cream ค่ะ
นี่ของนัทนะคะ
อืม
กล่องสีชมพูน่ารักมากเลย
น่ารัก
อันนี้นะคะเป็น Saronico Lip Sleeping Mask ค่ะ เหมาะกับสาวๆที่ริมฝีปากแห้งนะคะอันนี้
อืม
อืม
เอาล่ะ ตอนนี้เราเลือกกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูผลลัพธ์นะคะ ว่าหลังจากที่ลองใช้เนี่ยจะเป็นยังไง ติดตามชมค่ะ
Seoul Beauty ช่วง Beauty Share
หลังจากที่พวกเราสามคนได้ไปลองใช้ผลิตภัณฑ์กันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยให้ฟังกันเนาะว่า แต่ละคนใช้แล้วเป็นยังไงบ้างค่ะ
ใช่ค่ะ
ของพี่นัทเป็นยังไงบ้างคะ ได้ใช้ Lip Sleeping Mask ไป
ของ ของพี่เนี่ยมีคลิปให้ดูด้วยก็คือไปใช้มาแล้ว
อืม
แล้วก็มีแบบว่ามีการทำรีวิวนะคะเพราะว่า
อ่า อ๋ออยากดูอยากดู
คือจริงๆ อันเนี้ยเป็นเป็นอะไรที่ตอบโจทย์อย่างแรกเลยตอนที่ได้ผลิตภัณฑ์มาอุ้ยแบบตรงใจมากเคยมีคนถามมาว่าเราจะดูแลริมฝีปากแห้งยังไง
อืม อ่า
เราเราเป็นคนแต่งหน้าเยอะเราทาลิปเยอะแล้วก็ลิปหลายๆคนจะเจอแบบเฮ้ยปากลอกอะไรอย่างงี้แล้วพอทาใหม่ปุ๊บมันจะเป็นร่องใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ค่ะ
ตัวเนี้ยคือนัดไปลองแล้วมันต้องบอกว่าชอบอย่างแรกคือเขาใช้ง่าย
ใช้งานอ่า
ทาปุ๊บก็คือนอนหลับไปเลยเป็น
อืม
lip sleeping mask ไม่ต้องเช็ดออกไม่ต้องล้างออก แล้วพอตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยมันมีความชุ่มชื้นแบบที่นัดใช้ในคลิปเนี่ยเดี๋ยวนะจะใช้แผ่นกระดาษทิชชู่ซับเวลาที่มันจะมันๆเยิ้มๆใช่ไหมคะแต่พอเราซับออกแล้วอะปากมันยังดึงๆอยู่อะเหมือนแบบ
อืม อืม
เราใช้เม้มปากปุ๊บมันจะแบบหนุบๆอะเหมือนแบบเออหนึบหนึบนั่นคือมันชุ่มชื้นแล้วก็มีความมันแบบพอดี
อืม
อืม
ซึ่งอันเนี้ยคือชอบมาก
คือมันชุ่มชื้นในข้างในเลยใช่ไหมคะ แม้ว่าเราจะ
ใช่ค่ะ
ไม่มีผลิตภัณฑ์อยู่แล้ว ก็ยังชุ่มชื้นอยู่
ใช่เพราะว่าเราใช้ทิชชู่เช็ดไปแล้วแล้วก็
อืม
อืม
คือกลิ่นหอมอะยังติดอยู่เลยมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันดู soft แล้วก็แบบสบายอะเออใช่
อืม น่าสนใจมากค่ะสวยมาก
test ให้ดูว่าเนื้อเขาอะจะมีความมันวาวแต่ไม่เยิ้มแบบ
อืม อืม
เฮ้ยใช้แล้วมันจะเหนอะหนะไหมอะไรเงี้ยเพราะหลายคนกลัวอยู่ที่ปากเนาะเออ
อืม กลัวแบบอืมอืมอืม
ใช่
แล้วก็อันเนี้ยอย่างหนึ่งคือเขาไม่อันตรายเขาเป็นสารสกัดจากธรรมชาติแบบ jojoba oil olive oil อย่างเงี้ยนะคะก็คือไม่อันตรายบางคนกลัวมันใกล้ปากเนาะทานเข้าไปอะไรเงี้ยนี่ไงให้ดูทาง่ายก็จะใช้นิ้วทาปกติ
อืม อืมชุ่มชื้น เขามีสีไหมคะพี่นัท
มันไม่ได้คือเขาไม่ได้เป็นสีแบบสดขึ้นมาเลยอะแต่ก็จะเป็นขุ่นๆอมชมพู
อ่า
ทาแล้วดูใสๆ
นิดๆใช่เหมือน gloss อะค่ะใช่แล้วก็ในคลิปเนี่ยพอหลังจากที่คือเขาบอกว่าสามารถใช้เป็น
อืม
sleeping mask ได้แล้วก็สามารถใช้ทาบำรุงก่อนที่จะทาลิป สิบถึงสิบห้า นาทีได้แต่ว่านัดเอาไปใช้อีกอันนึงก็คือใช้เป็น
อืม
gloss เพราะมีความรู้สึกว่า
อืม
อืม
พอทาแล้วอะมันไม่หนักปากมากน่าจะใช้เป็น gloss ได้และน่าจะ
อืม
work ด้วยเพราะว่าจริงๆสาวๆก็ชอบให้ปากวาวๆดูชุ่มชื้นเนาะ
บำรุงไปในตัว
จริงค่ะ
ใช่แต่ไม่ได้มันเหมือนแบบเฮ้ยเพิ่งไปกินไก่ทอดมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ไงเราก็เลย
ด้วย อืม
test ให้ดูว่ามันทำงานอย่างนั้นได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยๆดูตามคลิปไปนะคะอันนี้คือนายกำลังเล่าให้ฟังว่าเขามีสารสกัดอะไรบ้างนะคะก็เป็นธรรมชาติทั้งหมดเลยแล้วก็มีรีวิวด้วยนะอันนี้คือแบบไปอ่านดูก่อนที่เราจะใช้เนาะเขาว่าสินค้าตัวนี้คือขายดีแล้วก็มีการรีวิวซื้อใช้ซ้ำอย่างเงี้ยเรื่อยๆและที่สำคัญก็คือตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่
อืม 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 ค่ะ อืม อ๋อ
อืมอันนี้คุ้มคุ้ม
น่าสนใจมาก
ใช้ราคาแบบคุ้มค่าราคาหลักร้อยต้นๆเองแล้วคือเวลาเราใช้เนี่ยคือเราใช้ได้บ่อยเท่าที่เราต้องการมันไม่ได้มีแบบควบคุมว่าเฮ้ยห้ามใช้อย่างบางคนมาร์กหน้าอาทิตย์ละสองครั้งมาร์กปากอาทิตย์ละสองครั้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืม
แต่อันนี้ก็คือใช้ได้เลย
สารสกัดจากธรรมชาติทาเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่ใช่ค่ะ shea butter jojoba oil olive oil อันนี้ให้ดู
น้ำมันธรรมชาติอืม
ใช่เนี่ยอันนี้คือซับออกแล้ว
เฮ้ยมันยังชุ่มชื้นอยู่
ปากสวย
เห็นไหมยัง
เลย
มาก
วาววาวเงาเงาอยู่
วาวแต่แบบไม่มันถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
คือชุ่มชื้นจากข้างในแล้วข้างนอกมันก็จะแบบ
ใช่ เห็นไหมเมื่อกี้
ร่องมันจะน่าจะหายไปใช่ไหมพี่นัท
เออ ใช่มันมีตัวที่โทโคฟิรอนเนี่ยเป็นตัวเติมสารเอ่อเติมเต็มร่อง
วิตามินอีป่ะคะ
มันน่าจะน่าใช่ไหมเอออัน
อืม
อืม
นี้พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้ search แต่ว่า
น่าจะน่าจะถ้าจะไม่ผิดนะ
มันเป็นเออมันเป็นตัวเหมือนแบบสารเติมเต็มร่องให้กับ
อ่าฮะ
ร่องลึกอย่างเงี้ยของริมฝีปาก
ค่ะ
อืม
เราเห็นไหมแล้วก็จะแบบเหมือนอมชมพูอะคือจากปกติปากแห้งๆมันก็จะเป็นสีแบบซีด
เข้มๆหน่อย
เออใช่จากซีดๆก็มาเป็นอมชมพูขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวมี
อืม
test ให้ดูด้วยนะว่าคือเขาบอกว่ามันสามารถแบบมาสปุ๊บตื่นขึ้นมาคือชุ่มชื้นเลยหน้าจุ๊บเลย
เทส พี่นัดมาข้ามคืนให้ดูเลย
มาข้ามคืนให้ดูเลยแล้วก็เดี๋ยวจุ๊บให้ดูด้วยโอ้
อ่ะ อ๋อ
นี
โอ่้
เป็นไงคะเป็นไง
คุณน้อง
การใช้ผลิตภัณฑ์ที่เราจะใช้กับน้องใช้กับลูกใช้กับเด็กนี่ต้องอ่อนโยนแล้วก็แบบปลอดภัย
คือจริงๆต้องบอกว่ามีลูกเล็กใช่ไหม
อืม
หน้าปากเนี่ยวัยเขากำลังแบบมาจับมาอะไรเงี้ยคุณแม่ที่แบบว่ากังวลนะก็คือ
อือหือ
อืม
ทาเป็นลิปบาล์มได้บางๆเด็กสัมผัสก็ไม่อันตรายแต่ไม่ใช่ว่าอุ้ยทาเยิ้มแล้วให้ลูกมาแบบจูบปากอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะก็คือเป็นการบำรุงที่ที่คุณแม่ก็ควรจะทำอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
แล้วก็ไม่เป็นอันตรายกับลูก
ก็ยังอยู่กับน้องได้อื่
ใช แล้วก็อันนี้ก็คือมาใช้หลังแต่งหน้านี่ไงที่กำลังจะให้ดูว่าเอามาทำเป็นกลอส
ม อืม อื
อืม
ม
เห็นไหมคะ เดี๋ยวลองดู
น่าน่าสนใจมากค่ะ
ใช่คืออันนี้ดีนะ มีความรู้สึกว่าดีมาก ในในในความรู้สึกนะ คือใช้แล้วแบบ เออถ้าถามว่าแนะนำต่ออะไรเงี้ย ก็ก็เชียร์
คือของมันต้องมีเป็น item ที่แบบน่าลอง
ของมันต้องมีเฮ้ยแล้วมันพกง่ายไงแบบหลอดเล็กๆก็คือพกแทนลิปบาล์มได้เลย
อืม
แล้วก็
สีสวยด้วยหลอดอะ packaging น่ารัก
สีสวยกลิ่นหอม เป็นของขวัญอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ
อืม อืม
อืม น่ารักดี
ซื้อฝากได้
ได้ค่ะ
ใช่
ก็อันนี้ made in Korea
อืม
แน่นอนว่า
คุณภาพดี
มาตรฐานอยู่แล้วอันนี้ไงทาลิปแล้วนะคะ
อ่าฮะ
จากสีที่มันเข้มเฉยๆจืดๆเนาะ แล้วก็เติม gloss เข้าไป
อืมปากสวยจริงค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่
เฮ้ย มันดูแบบ
เห็นไหมพอใส่ปุ๊บ อันนี้คือบีบไปยังไม่ได้แบบ
อืม วาวแบบดีอ่ะ
ลิปดูแพงขึ้นมาเลยอะ
เกลี่ยนะ ใช่
ปากดูเชอร์รี่
เออ
จากตอนแรกมันดู matte matte ดูฉ่ำๆเป็นสี
ใช่ เห็นไหมเห็นไหมอืม
ลิปสติกชัดๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้สวย
ถ่ายใกล้ถ่ายไกลก็เห็นชัดนะ
อืม มันมันมันวาวแบบดูสวยนะ มันไม่ได้วาวแบบมันๆ
ใช่ มันไม่เวอร์ไม่แบบ
อืม
เหมือนที่บอกไม่เหมือนกินไก่ทอดมา
อืม สวยมากเลยค่ะ
ดีค่ะ อันนี้แนะนำนะคะ ผ่านให้สิบผ่านเลยนะคะ
อ่ะ โอ้
นี่ ถ่ายรูปถ่ายอะไรก็รอดจ้ะ
ใครที่ริมฝีปากแห้งริมฝีปากมีปัญหาอยากบำรุงริมฝีปากเอออีกเรื่องหนึ่งก็คือการเติมความชุ่มชื้นให้ริมฝีปาก
อืม ใช่ค่ะ
ช่วยให้ริมฝีปากชมพูขึ้นได้ด้วยนะคะ
นี่ เราถ่ายรูปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้ก็ต้องแบบมีจุดเด่นของหน้าเนาะ
อืม
จะมาแต่งแบบไม่มีมิติไม่ได้
ใช่
เดี๋ยวนี้
ใช
รูปนี้สวยมา
ก็เน้น
่
ก ริมฝีปากแบบดูแบบดูงานผิวมาก
นี่ เออดูธรรมชาติเหมือนแบบ
น่าจุบ
เฮ้ย ไม่มีอะไรมากอะไรอย่างเงี้ย
ๆตื่นมาแล้วเป็นแบบนี้
เออ
สวยเลยนะคะ
เลย
ก็อันนี้เป็น Cervical Lip Sleeping Mask ค่ะ
ค่ะ ส่วนของฟ้านะคะจะได้เป็น
ใช่
Serenico Madeca Cream นะคะ
อืม
ก็จะบอกเลยว่าหลังจากที่ได้ลองใช้อ่ะคือชอบมากคือใช้ทุกวันเลยค่ะคือมันแบบจิ๋วแต่แจ๋วมากคือขนาดมันดูเล็กนะคะแต่ว่ามันดีมากทุกคนคือมันกู้หน้าพังให้ปังได้เลยค่ะเพราะว่าสารสกัดเขาแบบเลิศนะคะสารสกัดเขามีแบบว่า
อืม
centella นะคะแล้วก็ purslane ค่ะคือสองตัวเนี้ยค่ะเขาจะช่วยแบบลดเลือนจุดด่างดำแล้วก็
อืม
ลดอาการอักเสบของผิวนะคะแล้วก็ยังจะช่วยทำให้แบบผิวของเรานะคะกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะคะและที่สำคัญเลยที่แบบทุกคนควรใช้นะคะก็คือเขาเติมเต็มความชุ่มชื้นให้ผิวแบบไม่แห้งกร้านอะแบบหนักมากค่ะ
อืม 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 อืม
เป็นครีมที่ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวซึ่งแบบเติมความชุ่มชื้นให้ผิวมากๆอะทุกคนแล้วก็ช่วยฟื้นฟูผิวปลอบประโลมผิวลดจุดด่างดำลดการอักเสบของผิวนะคะปรับสีผิวเนี่ยให้มันกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นแล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะซึ่งมันก็จะทำให้แบบหน้าของเราดูอ่อนเยาว์ดูเด็กลงนะคะแล้วก็สำหรับที่ฟ้าใช้นะที่แบบเห็นผลมากๆอะฟ้าใช้มาแบบสักพักแล้วก็มีความชุ่มชื้นมากอะคือเลิศมากนะคะในเรื่องของแบบเติมเต็มความชุ่มชื้นแล้วก็รอยดำแบบว่าต่างๆบนใบหน้าฟ้ามันค่อนข้างจางลงมันดีขึ้น
เนื้อเป็นยังไงบ้างคะ
เนื้อเขาจะแบบออกแนวเป็นเจลๆนะคะแบบไม่ไม่ได้หนักมากไม่ได้เป็นเนื้อครีมขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อ่า อื มก็ซึม
ใช้ได้ทุก
คือใช้ง่าย
ซึมง่ายไหม
อืม
ซึมง่ายมากค่ะ
น่าจะใช้ได้ทุกสภาพผิว
ใช่ใช้ได้ทุกสภาพผิวแน่นอนค่ะตัวนี้แบบอืมเห็นปะคะแบบเล็กมากแต่คือดี
อืม หลอดสีฟ้า
อืม
มากทุกคน
กลิ่นเหรอคะกลิ่น
กลิ่นไม่ค่อยมีนะคะไม่ไม่ไม่ได้มีกลิ่นแบบว่าถ้าเกิดใครแพ้น้ำหอมก็คือสามารถใช้ได้นะคะ
ไม่มีกลิ่น ไม่มีส่วนผสมของ
อืม
fragrance น้ำหอมไม่มีใช่ไหม
ไม่มีค่ะ มีส่วนผสมของเขาหลักๆเลยก็คือ Centella นะคะ แล้วก็ Porcelain ค่ะอืมแล้วก็ตัวนี้นะคะ คืออย่างที่บอกว่าเขาเน้นในเรื่องแบบความชุ่มชื้นมากๆ ใน Twitter นี่คือหวีดกันมากค่ะทุกคน คือแบบว่าเออ retweet กันเยอะใช่
อืมเป็นตัวดังในทวิตเตอร์ใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็คือคนใช้กันเยอะมาก แล้วก็คนรู้จักตัวนี้คือเยอะมากเลยนะคะ
อืม อืม
อืม
ตัวดังกันทั้งคู่เลย
ใช่ค่ะ ตัวดัง
อันนี้ใช้ใช้ได้ทุกวันปกติเป็นครีมเหมือนแบบ
ใช่ค่ะใช้เช้าเย็นได้
เป็นครีม
บำรุงใช่ไหมคะ
เลยค่ะใช้อือหือใช้ก่อนแต่งหน้าก็คือไม่ไหลนะคะคือบางเนื้อครีมอ่ะคือถ้า
ครีมบำรุงเช้าเย็นทุกวันอืม อืม
อันนี้เป็นเจลหรือเป็นครีมนะคะ
เกิดใช้ก่อน เป็นเจลค่ะคือ
อ๋อเป็นเนื้อเจลใช่ไหม
ใช่คือบางอันบาง skincare ค่ะพอเราใช้ก่อนแต่งหน้ามันอาจจะทำให้แต่งหน้าไม่ติดทนนานใช่ไหมคะเพราะว่าเนื้อมันอาจจะหนักเกินไปแต่ว่าตัวเนี้ยคือเนื้อไม่หนักเลยคือสามารถแต่งหน้าได้ติดทนนานด้วยแล้วก็รู้สึกว่ามันช่วยทำให้ติดทนนานมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
อืม
อืม
อืมคือตัว
อืม
พอหน้าชุ่มชื้นน่ะเนาะมันก็
นี้แบบ love มากใช่
อืม
เลยแบบไม่ทำให้แบบหน้าแบบเครื่องสำอางมันก็เกาะ
แบบอือ
เกาะ
อยู่ใช่ไหม
หือใช่คือเครื่องสำอางไม่แตกไม่หลุดลอกเลยนะคะคือดี
ดีอืม
อืมอันนี้น่าสนใจเนาะน่าใช้
มากเลยค่ะ ตัวนี้คือชอบชอบจริง
อืม
ให้กี่คะแนนให้กี่คะแนน
<laughs> ก็สิบเต็มสิบเลยค่ะ
เย้ของน้องเมย์บ้างดีกว่าของน้องเมย์เป็นตัวไหนนะ
ของเมย์ของเมย์นะคะก็เป็นเซโลนิโคเป็น Snail Hydration Premium Cream
เฮ้ยเมือกหอยทากปะ
อ
ใช่เมือกหอยทาก
ืม
เฮ้ย
เกาหลีด้วยนะคะไม่ใช่เมือกหอยทากธรรมดา
เลิศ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 
คือตัวเนี้ยจะเป็นเนื้อครีมค่ะจะเป็นกระปุกตัวเนื้อครีมอาจจะเป็นสีขาวๆจะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการเติมความชุ่มชื้นใช้ได้กับทุก
ค่ะ
อืม
สภาพผิวนะคะก็คือถ้าใครผิวมันก็ทาแบบบางๆแต่ถ้าใครผิวแห้งต้องการโบกเยอะๆตอนกลางคืนจัดเต็มได้เลย
อืม ก็คือ
อืม
พอกไปเลยอย่างนี้
ใช่แล้วมันก็จะเป็นแบบเนี่ยเมทาแบบเยอะมาก
อ่าฮะ
แล้ว
ของน้องเมย์เป็นผิวสภาพผิวแบบไหน
เมย์เป็นคนผิวแห้งแห้งมากเลยค่ะแห้งมาก
อื ม
แห้งมาก
ๆใช่
แต่ว่าผิวดูชุ่มชื้นมาก
เพราะว่าเราทาตัวเซโลนิโคไงคะตัวเขาเป็นแบบ snail hydration ก็คือเติมความชุ่มชื้นเป็นเมือกหอยทากใช่ไหมคะ
อือหือ ใช่
แล้วกลิ่นอะไรเป็นยังไงบ้าง
กลิ่นหอมแบบละมุนอ่อนๆจะไม่ได้แบบโดดมากค่ะแล้วก็แบบตัวเนื้อคือมันมันหอม
อื ม เป็นบางๆหอมละมุนละมุน
มันหอมเหมือนเด็กอะพี่นัทหอม
อ
อืม
แบบอย่างนั้น
ืม
เขามีดอกมงดอกไม้อะไรอย่างงี้ด้วยปะ
เลยอะ ไม่แน่ใจแต่ว่าที่แน่ๆอันดับแรกของเขาคือไฮยาลูรอนเติม
อ๋
อืม
ความชุ่มชื้นซึ่งเป็นไฮยาลูรอนที่แบบว่าเข้าไปถึงชั้นข้างในผิวได้อะเติม
อ
ค่ะ
ความชุ่มชื้นไม่ใช่แค่เคลือบ
อ๋อก็คือโมเลกุล
โมเลกุล
ใช
เล็กอะไรอย่าง
เล็ก
่ใช่ก็คือ
งี้
อืม
เอ่อเติมความชุ่มชื้นข้างในได้นะคะแล้วก็มีเมือกหอยทากกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนของ
อืม อืม
อันนี้ดีนะสกินแคร์ที่มีส่วนผสมของเมือกหอยทากอ่ะคือแบบของเกาหลีเขาจะนิยมมาก
ผิว อืม อืม
ดังมากค่ะพี่นัท
เออแล้วก็คือมาจากที่นี่ก่อนเลยที่เราเริ่มรู้จักกันอะเนาะ
ใช่
เพราะว่าที่เขานิยมกันเพราะว่าหอยทากอะเวลาเขาเป็นแผลเวลากระดองเขาเป็นอะไรเขาก็จะใช้เมือกอะในการแบบ
อ่าอ่า เหมือนเขาฟื้นฟูตัว
อืม
ใช
เอ่ง
ก็เลยสกัดมาทำเป็นครีมเป็นผลิตภัณฑ์ค่ะนอกจากนั้นก็ยังมีส่วนผสมที่ให้ความชุ่มชื้นเคลือบกักเก็บความชุ่มชื้นแล้วก็ช่วยให้ผิวยืดหยุ่นเป็นรอยยาก
อืม
อ
อ่าก็จะตอบโจทย์มากๆเลย
ืม
อืม
เมย์
สำหรับแบบ
ผิวเด้ง
ใช้แบบ ใช่ใช่ใช่เห็นไหมแบบผิวแห้งมากแต่
ผิวนุ่ม
มันจะดู
ว่าพอทา
อะไรอย่างงี้
นุ่มเด้ง
แล้วมันดูใสมันดูแบบ
ค่ะ
อืม
ชุ่มชื้นแบบเมทาตัวเดียวเดี่ยวๆเลยก็ยังรอด
ก็ได้ใช่ไหม
อืมตัวไหน
ใช่
แล้วแล้วอันนี้คือ
ที่เกลียดก็คือตัวเดียวเลยจบ
ใช่ใช่
เราก็สามารถใช้คู่กับ เครื่องสำอางของเราที่บ้านได้สกินแคร์ที่บ้านของเราก็ได้
ใช้ได้ใช้คู่ ใช้ได้ก็คือเรียงตาม step ปกติเลยค่ะใครมีโทนเนอร์ essence เซรั่มก็ลงไปก่อนแล้วก็ตามแล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวนี้ใช้ได้ทั้งเช้าทั้งเย็นเหมือนกันค่ะ
ใช้อันอื่นไปก่อนก็ได้ แต่จริงๆถ้าถ้าอยากจะ test เนาะ
อืม
เราหยุดอันอื่นก่อนเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เรามาลองอันนี้ก่อนนะคุณผู้ชมอยากแนะนำเป็น trick เล็กๆนิดนึง
ใช่ วิธี test วิธี test นะเพื่อป้องกันว่าแบบมันแพ้อะไรอะไรอย่างนี้
การแพ้ด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ test ว่าตัวสกินแคร์ตัวนั้นนะคือแบบ work จริงหรือเปล่าอืม
ใช่ มา test ก็คือวิธี test ของเมย์ก็เหมือนที่พี่นัทบอกเลยค่ะว่าพอได้มาปุ๊บเมย์จะ
ค่ะ
test skincare อะไรเนี่ยเมย์จะ test ตัวนั้นเดี่ยวๆตอนกลางคืนก็คือหลังล้างหน้าเสร็จเมย์จะไม่ทาอะไรเลยจะทาแค่ตัวนั้นตัวเดียวเพื่อจะดูว่า
อืม
texture เวลาทาแล้วเป็นยังไงเคลือบผิวดีไหมหรือว่าแบบอย่างเมย์ผิวแห้งมากๆเนี่ยตัวเดียวรอดหรือเปล่า
อืม อืม
อะไรแบบนี้เพื่อที่จะได้มาบอกต่อได้ว่าเฮ้ยตัวนี้มัน
อืม
work จริงๆนะมันไม่ใช่เป็นเพราะเราทับทับทับตัวอื่นมาแล้วอันนี้มาเคลือบเคลือบนิดเดียวอะไรอย่างนี้
อืมนะคะก็ลองลองดูอันนี้น่าสนใจมากด้วยด้วยสารสกัดเองแล้วก็คืออันนี้แอบรู้ว่าราคาแบบไม่ไม่แรงมากจนแบบเฮ้ยจับต้องไม่ได้อ่าใช่
ใช่ จากคุณภาพนะเมย์ว่ามันแบบกำลังดีกำลังน่ารักแล้วก็ปริมาณเนี่ยใช้ได้ ใช้ได้นานนะคะใช้ได้หลายเดือนเลย
ใช้ได้นาน
ดูกระปุกใหญ่อยู่
ใช่ใช่กระปุกใหญ่กว่าทุกคนเลย
ใช่
<laughs> อันนี้เป็นกระปุกใหญ่กว่าเพราะว่าแบบเอ้ยมันต้องพอกไงใช่ไหมมันต้อง
อ่าฮะ
ใช่มันใช้ทาทาหน้าทาคอ
พอกนิดนึงแต่ว่า ถ้าสมมุติว่าเอ้ยพอเริ่มรู้สึกว่าหน้าชุ่มชื้นแล้วแบบเอ้ยเราโอเคแล้วอย่างเงี้ยก็ลดปริมาณลงได้
ก็คือปรับ
อืม
อืมปรับได้นะคะไม่ต้องแบบ
ได้ตามสภาพผิวในแต่ละวัน
ไปพอกอุ้ยพอกเข้าไปพอกเข้าไปอะไร
เออ
เออ
อย่างงี้มันเปลืองเปล่า
หรือว่าวันไหนหรือว่าวันหรือว่าแบบบางคนใช้น้อยก็ไม่ใช่ว่าใช้น้อยตลอด
เปลืองใช่
ๆเออต้องดูตามสภาพ
คือมันต้องดูแต่ละวัน
อ่าฮะ
ผิวด้วยนะ
ใช่ ค่ะ
วันนี้แบบคุยปาร์ตี้หนักมากหรือแบบอุ้ยออกไปแต่งนงแต่งหน้า
อือหือ
พี่พี่
การแต่งหน้าทำให้ผิวแห้ง
ใช่
ใช่ค่ะ
อืมนะคะถ้าใครที่แต่งหน้าทุกวันทุกวันนะ boost มันหน่อยนะคะ
พี่นัทพูดถึงเรื่องไปปาร์ตี้หนักๆนอนดึกๆใช่ไหมคะการเติมความชุ่มชื้นให้ผิวอะก่อนนอนอะเป็น
เออ อืม
trick ของเมย์นะเวลาที่เมย์นอนดึกอะ
ต้องต้องทำเนาะ
เมย์จะโบกครีม
อ่า
skincare อย่างเงี้ยค่ะแทน
อืม
sleeping mask ไปเลยถ้าใครไม่มีนะอันนี้ก็ใช้ได้
เออ
อืม
แล้วก็คือแบบโบกหนาๆไปอะมันก็ให้ความชุ่มชื้นผิวแบบฉ่ำๆแล้วตื่นมามันก็จะดูโทรมน้อยลง
อืม นี่ไง
ช่วยได้
อืม
ดูเหมือนว่า
จริง
ทริคคือแบบเยอะมาก
ไปทำงานก็อาจจะสายนิดหน่อยเจ้านายถาม
ๆไม่สายทาตัวทาตัวเดียวก็รอด
ปาร์ตี้หรือเปล่า ไม่สายใช่ไหมอ๋อ
ไม่
โอเค
ไม่พี่กำลังจะบอกว่าอาจจะไปสายนิดหน่อยแต่เจ้านายไม่รู้เพราะหน้าไม่โทรม
สาย อ๋อใช่ไม่รู้หรอกว่าเราแบบไปเที่ยว
อ๋อ
ไปเออปาร์ตี้
มาเออ
ใช่
มานะคะ
เรานอนเร็วตั้งใจทำงาน
อืมนี่เลยนะคะก็เป็นสามผลิตภัณฑ์สกินแคร์ที่เราสามคน unboxing ไปนะคะแล้วก็มารีวิวให้ดูว่าแต่ละตัวเป็นยังไงซึ่งแต่ละตัวก็คือ
จ้ะ
work มาก
work อยากลองของทั้งสองคนมาก
วันนี้นะคะเราก็ได้เคล็ดลับดีๆนะคะที่นำมาฝากคุณผู้ชมในเป็นเคล็ดลับความสวยในแบบสไตล์ของ Seoul Beauty ของเราคือมาฝากแบบอัดแน่นในการดูแลผิวที่เต็มรูปแบบมากๆเลย
ๆค่ะ
ใช่แล้วค่ะพี่นัทแต่ว่าน่าเสียดายนะคะที่วันนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้วนะคะแต่ว่าครั้งหน้าเนี่ยเรายังมีเคล็ดลับดีๆและผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะมาฝากเพื่อนๆอีกแน่นอนค่ะ
สำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์นะคะสามารถเข้าไปดูคลิปรีวิวของเรากันได้นะคะแล้วก็มีลิงก์ให้ทุกคนเข้าไปสั่งซื้อกันด้วยนะคะส่งฟรีค่ะทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปดูนะคะแล้วก็ติดตามพวกเราด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเซเรนิโคนะคะและ Soulmate X Style Hun ด้วยค่ะ
พบกับพวกเรา Seoul Beauty ได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะเราจะมีเคล็ดลับความสวยสไตล์เกาหลีอะไรมาฝากกันติดตามได้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ